คุณแม่สุดแซ่บคนนี้อย่างพี่เป้ยปานวาดนะที่ตอนนี้ก็มีลูกสองคนแล้ว แต่ว่าความสวยนะไม่เคยลดน้อยลงคุณผู้ชมมีแต่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับส่วนลูกชายคนโปรดนะครับอย่างคนโตนะครับอย่างน้องโปรดก็แค่เห็นหน้าแป๊บเดียวนะตอนนั้นนะตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วคุณผู้ชมวัยสิบสามปีแล้วนะครับหลายคนก็ตะลึงในความหล่อคมเข้มนะครับแถมความสามารถของน้องโปรดนะครับก็ไม่ธรรมดานะชื่นชอบทางดนตรีนั่นคือตีกลองนั่นเองก็ไม่รู้ว่านะครับน้องโปรดจะสนใจเข้าวงการบันเทิงบ้างหรือเปล่าแม่เป้ยนะครับจะ support ขนาดไหนนะครับมีโอกาสนะครับเจอนะครับพี่เป้ยปานวาดนะครับก็ไม่ต้องถามความกันรู้สึกกันสักหน่อยนะเดี๋ยวนะครับไปอัปเดตนะครับจากพี่เป้ยกันเลยครับ
ได้เจอแน่นอนค่ะ เพราะว่าปีหน้าไปมกราปีหน้าถ่ายแล้วค่ะ เริ่มถ่าย เรื่องรายละเอียดยังยังยังไม่ทราบ แต่ว่าเป็นละครเป็นซีรีส์อย่างนี้แน่นอนค่ะ เออมีแต่คนคอมเมนต์พี่แบบดีมาก คือปกติคือ ถ้าหลังๆจะสังเกตได้ว่าไม่ค่อยได้ถ่ายมีโอกาสถ่ายลงกับลูกเท่าไหร่เพราะว่าลูกไม่ยอม แต่วันนั้นก็คือก็ถามเขาแล้วถามเขาจะถามทุกครั้งที่ถ่ายรูปด้วยกันเออขอลงบ้างได้ไหมเอออะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าขอดูก่อนเอออะไรอย่างเงี้ยก็ก็เอาให้เขาดูแล้วเขาก็โอเคก็ก็สิ่งที่ดีใจที่สุดนอกจากลูกโตคือลูกให้ลงรูปอะค่ะไม่ให้พ่อเขาโตแล้วไงเขาโตเขาก็จะเหมือนมีโลกส่วนตัวของเขาที่เขาแบบทุกวันนี้เขาก็จะจำเขาเป็นในภาพที่แบบเออลูกเป้ยลูกเป้ยเขาก็แบบเหมือนอยากเป็นเด็กทั่วไปเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้าใจได้อืมขออนุญาตเขาก่อน ถ้าเขาโอเคก็ลงก็ลงค่ะแต่แต่แต่ว่ากี่รูปเนี่ยเราไม่ถามเราถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของเราแล้วเราต้องหยิบฉวยโอกาสนี้ไว้ลงรัวเลยค่ะ ให้ลงยี่สิบรูปก็ลงยี่สิบรูปไม่ได้หลอกล่อหรอกคือมันเป็นมันเป็นโอกาสที่มันเหมือนเออเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่แบบเออเราแบบชื่นชมมากเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ขอเขาแต่เขาก็ครั้งนี้เหมือนเขาใจดี เขาก็โอเคโอเคลงก็ได้เอออะไรอย่างเงี้ยไม่หรอกเขาเขาไม่ใช่โหมดหรอกเขาเป็นวัยของเขาที่เขามีความรู้สึกว่าเหมือน privacy อ่ะเออแล้วก็เข้าใจได้อะค่ะ ก็ต้องรอเขาอนุญาตก็ก็พอพอได้ลงเนี่ยก็กลับมาที่คำถามก็คือทุกคนก็เห็นโปรดในเวอร์ชันที่โตขึ้น เข้มขึ้นเอออะไรอย่างเงี้ยดูดูดูเปลี่ยนจากเมื่อก่อนเด็ก ๆ ก็จะแก้มกลมๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็ทุกคนก็ค่อนข้างจะแบบเอ้ยโตเร็วจังเอออะไรเงี้ยสูงเกือบเท่าเป้ยแล้วไม่ไม่ค่อยซีเรียสกับแล้วก็ไม่กดดันลูกอยู่แล้ว ก็ปล่อยให้ลูกสบายๆเออเรียนก็เอาเอาเท่าที่แบบเรา happy นะเอออะไรอย่างเงี้ยอย่าฝืนมาก แต่ว่าคำว่า happy เนี่ยคือต้องอยู่ในเกณฑ์ผ่านนะไม่ใช่สอบตกมาเอออย่างเงี้ยแม่ก็ไม่ happy เนาะก็ก็แต่ว่าไม่ได้เป็นเป็นคนที่บังคับอะไรลูกอยู่แล้วค่ะก็อยากให้เขามีความสุขที่สุดแล้วก็ enjoy กับชีวิตที่สุด ติดมากติดหนึบหนึบเลยว่าเกาะเกาะตลอดเวลาต้องเกาะแขนตลอดเวลาแล้วก็คอยตามตลอดเวลาอะไรอย่างงี้มากกว่าว่าเอ้ยกลับบ้านหรือยังกลับกี่โมงเอออะไรอย่างเงี้ยอนุญาตให้ไปหรือเปล่าเอออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอ ใช่แล้วก็วิดีโอคอลตลอดเวลาเอออะไรประมาณเนี้ยค่ะอย่างปรินเนี่ยเขาจะถามตรงๆ คุยตรงๆ แต่โปรดเนี่ยเขาจะแอบซุ่มดูเออเขาจะซุ่มดูไปส่องแบบ story หรือว่าไปแอบเช็คกับ story แม่แม่อยู่ไหนแม่ทำอะไร อย่าง story เออผู้ติดตามเป้ยเอออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะไปส่องไปแอบดูตลอดเวลา ไม่ไม่ถึงกับเช็คอะค่ะ แต่ว่าแอบส่องแอบส่อง ถ้าวันไหนกลับดึกมากๆก็จะหันมาบอกว่าช่วงนี้กลับดึกนะลูกไม่ทำงาน <laughs> ก็เลยไปก็ส่งให้เขาดูว่าเอองานแต่ละงานเป็นไงเอออะไรเงี้ยเขาก็โอเคเข้าใจได้แต่แบบก็ก็จะมีเตือนเตือนกำชับเราบ้างเอออะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้นะคะ แต่ว่าก็มีความรู้สึกว่า แล้วแต่เขา แต่ไม่ได้แบบพอมีงานติดต่อมาก็จะถามเขาตลอดเวลาว่าจะทำไหมไม่ทำก็ไม่เป็นไรก็ก็โอเคก็ใช้ชีวิตวัยเด็กให้อย่างเต็มที่เออคือเป็นคนที่ไม่ชอบบังคับลูกเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าถ้าเราไปบังคับเอออะไรเขาแล้วเขาจะทำไม่ได้ดีเราก็เกรงใจคนที่มาว่าจ้างเราด้วยคือก็อยากให้มันดีทั้งสองฝ่ายแล้วทางจิตใจลูกเราก็สำคัญทางงานคนว่าจ้างก็สำคัญถ้าเกิดทำเราไม่ได้ดีก็ไม่อยากทำกลัวเสียค่ะ